สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็ สำหรับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ทดลองเลี้ยงหนอนนกแล้วอะไรแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การเร่งและการเร่งให้เขา โตเร็วขึ้นอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเหมือนเดิมเลย แต่ทีเนี้ยคือเราจะดูแลยังไงอะไรยังไงให้เขาโตเร็วขึ้นแค่นั้นเอง ก็อันดับแรกก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกคอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามได้ ผม เปิด เผยข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ทดลองเลี้ยง ผมทำแล้วประสบผลสำเร็จ ผมก็บอกแนวทางทุกอย่างแค่นั้นเอง ผมไม่มีกั๊กง่ายๆ ก็ เดี๋ยววันนี้ ผม มีหนอนนกยุน ก็เยอะพอสมควรอะ แต่เราจะเร่งให้เขาโตยังไง ผมจะใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ เพื่อจะให้เขาโตขึ้นแบบ ผิดหูผิดตาอะไรเงี้ย คือ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันให้ดูเลยว่าวันเนี้ย เราจะเอาหนอนนกใส่เท่าไหร่ อาทิตย์หน้าเรามาดูกัน ว่ามันโตขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูกันเลยว่า มีขั้นตอนอะไรบ้าง ดีครับ โอเคเพื่อนๆในนี้เป็น หนอนนก ประมาณ2 เดือนเศษๆนะแต่ทีเนี้ย ผมน่าจะให้น้ำเยอะไป ทำให้มันเน่าตาย เนี่ยคือสาเหตุที่ว่าเราให้น้ำเยอะไปเนี่ย คือตรงเนี้ยจะชื้นแฉะหมดเลยนะเนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ย คือสาเหตุที่ทำให้มันเน่าตายนี่แหละ เนี่ย แต่วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแยกส่วนที่เหลือ ผมจะมาแยกส่วนที่เหลือแล้วก็ จะเอาไปเลี้ยงใหม่ แล้วจะเร่งให้เขาโตเพราะว่าบางส่วนอะผมแยกไปบ้างแล้วในเนี้ย เพราะว่าผมเห็นตอนนั้นอาการเริ่มไม่ดีคือการดูแลหนอนนกอะมันก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะต้องคอยดูแลคอยอะไร ทีนี้ผมจะทำไง นี่เลยครับ ผมใช้ตัวนี้มันจะเป็น กระชอน เลดอะผมเนี่ยแต่ว่าที่ว่าเป็นกระชอนพลาสติกตามร้าน20 บาทอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้นะดูตาที่ว่ามันทีหน่อยที่ว่าหนอนจะ มุดออกไม่ได้อะ เนี่ยมันจะมีตัวตายตัวอะไรด้วยในเนี้ย แล้วก็อาหารไม่ค่อยดีแล้วอาหารมีกลิ่นแล้ว ผมก็ อันนี้เลยนะเท ล้นออกข้าง โอ้ย ก็มีตายเยอะเหมือนกันหลายตัวเหมือนกัน กระเด็นออกข้างซะอีก เนี่ยพอมันน้ำมันแฉะเกินเงี้ยมันก็จะร่อนยาก มันก็จะร่อนยากหน่อย เสียดายเสียดาย ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ ตรงเนี้ย ผม ให้น้ำมันเยอะไปหน่อย มีตายเยอะเลยแหละ แต่ดีที่ว่าผมแยกไปแล้วบางส่วน ผมพักไว้ในนี้ก่อน ไปเนี่ยผมกระบะใหม่นะเจาะเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ในนี้ก่อน ร่อนกันอีก ตักเลยดีกว่า จะได้มี ก็เดี๋ยวร่อนเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาให้ดูดีฟ้าโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวที่ว่าเป็นอยู่บ้างแล้วก็ตายบ้างตายเห็นไหมตัวดำๆตายแห้งตายเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาออกนะผมเอาไว้งี้แหละ ทีนี้ เนี่ย มันก็จะมีลอกคราบมีอะไรผมก็ไว้ในนี้แหละทีนี้เราจะมาชั่งกันดูว่า ในเนี้ย มันหนักเท่าไหร่ ดูกิโลนะผมจะชั่งหลวมกองไปเลยนะ ชั่งหลวมกองไปเลยกิโลตรงเบา นี่ ดูนะประมาณเท่าไหร่ 3 ขีด 5 6 7 7 ครึ่ง 3 3.7 ขีด 3.7 ขีดนะโอเค แล้วก็ทีนี้ผมก็จะเอาอาหารใส่ เอาอาหารใหม่ใส่เลยนะเอาอาหารใหม่ใส่ไปเลย ทีนี้ก็ฉีด พ่นน้ำ คือไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะ เพราะไอ้ที่มันเน่าตายอ่ะ คือเราให้น้ำมันเยอะเกินไป เพราะว่าคราวนั้นผม ไม่ค่อยได้ดูแลไง ผมก็เลยให้น้ำไป ก็ ไม่รู้ว่าจะเหลือกี่ตัวแต่ว่าฉีดพ่นน้ำให้ประมาณเนี้ย โอ้ดูว่าตายเยอะแล้วตายเยอะเหมือนกันเนี่ย ผมก็จะให้ประมาณเนี้ย ทีนี้ เรา บำรุงเขาหน่อย ใบตำลึงเลยครับ ไปเด็ดมาแล้วก็เอามาล้างก่อนนะ เด็ดมาแล้วก็เอามาล้าง ผมให้ไปเลยให้ไม่อั้นหรอกให้แบบใส่เต็มไปเลย โอเค 3.7 ขีด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกัน ว่ายังไง นี่ผมก็ปิดฝา ใบนี้ผมก็ซื้อมาใหม่นะซื้อมาใหม่แล้วก็เพิ่งมาเจาะ เมื่อตะกี้นี่เอง เจาะด้านข้างก็คือให้เป็นสองแถวก็ดีนะให้มันระบายอากาศได้ข้างบนก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องซ้อนไง ผมต้องวางซ้อน 3 7 ขีดโอเคเพื่อนๆนี่แหละครับเป็นวิธีเร่งโต ของผม แต่ ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อใจก็ฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เรามาดูกันว่า มันจะเป็นตามที่ผมบอกไหม ผมใส่ ใบตำลึง ไปเต็มใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ อีกสัก2 วันแล้วกัน อีก2 วันเดี๋ยวผมก็จะให้ใบตำลึงอีกครั้งหนึ่ง แต่น้ำผมจะฉีดทุกวันนะ น้ำผมก็จะใช้ น้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตามที่ว่าเคยทำคลิปไว้ให้แล้ว อีก2 วันเดี๋ยวผมให้ใบตำลึงอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอครบ4 วัน ผมก็จะให้ใบตำลึงอีกครั้งหนึ่ง4 วัน 6 วัน วันที่6ผมก็จะให้ใบตำลึงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเรามาดูกันว่า ปริมาณน้ำหนัก ของหนอนนกจะเพิ่มขึ้นไหม มาดูตรงนี้อีกหน่อยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่อาหารไปด้วย เราชั่งรวมกับอาหารเลยทีนี้ลองชั่งรวมกับอาหาร ชั่งรวมกับอาหาร ว่าเท่าไหร่ ประมาณ 6.6 ขีด ประมาณ 6.6 ขีด ที่ผมใส่รวมกับอาหารไปด้วยก็เพื่อนๆเอาตรงเนี้ย จำไว้แล้วกัน แล้วเดี๋ยว คราวหน้า เรามาดูกันสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เพื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนสวัสดีครับ